ปีพุทธศักราช 2310 กรุงศรีอยุธยาแตกพ่าย บ้านเมืองถูกเผาผลาญกลายเป็นซากปรักหักพัง ผู้คนนับหมื่นถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลย แผ่นดินไทยเหมือนสิ้นหวัง แต่พระยาตากลุกขึ้นสู้ รวบรวมผู้กล้าและประชาชนผู้รอดชีวิตฝ่าศึกกู้เอกราชจากพม่า และตีกรุงศรีอยุธยาคืนได้สำเร็จ กิตติศัพท์วีรบุรุษผู้กอบกู้ชาติ แพร่สะพัดทั่วสารทิศ ผู้คนต่างพากันสวามิภักดิ์แม้พ่อค้าชาวต่างชาติยังยอมรับนับถือ พระยาตากเลือกธนบุรีเป็นราชธานีใหม่ และทรงราชาภิเษกขึ้นเป็นพระเจ้ากรุงธนบุรี ประกาศให้โลกรู้ว่าแผ่นดินไทยยังไม่สูญสิ้น แต่บ้านเมืองยังคงร้างเปล่า ผู้คนอดอยาก พระเจ้าตากไม่ย่อท้อ พระองค์นำทรัพย์ในพระคลังซื้อข้าวจากพ่อค้าต่างเมือง แม้ต้องจ่ายแพงเพียงใดก็ยอม เพื่อแจกจ่ายแก่ราษฎรผู้ลำบาก มาตรการนี้ช่วยให้ผู้คนรอดพ้นความอดอยาก และดึงดูดผู้คนให้กลับคืนถิ่นบ้านเกิด บ้านเมืองเริ่มฟื้นฟูอย่างรวดเร็ว พระเจ้าตากมิใช่เพียงนักรบผู้กู้ชาติ แต่ยังเป็นกษัตริย์ผู้ปกครองด้วยเมตตาและปรีชาญาณ